สวัสดี พี่น้องสุขุสุขคนนะครับ วันนี้tvบ้านๆสิพาพี่น้องนะครับ มาเบิง ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ในการ เฮ็ดเกษตรนะครับ ผม ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือเพลี้ยลงหมาก สาลี่นะครับ ผมเพลี้ย ปัญหาที่เฮ็ดให้เกษตรกร ปวดหัวนะครับก็คือเพลี้ยนี่แหละครับ ผม อันนี้ลงคักแล้วนะครับ กินคักกินฮอดหมากแล้วนะครับ เบิ่งเดี๋ยวน้ำบงน้ำใบมันนี่แม่นเบิดนะครับ นี่ เห็นบ่ครับ อันนี้เพลี้ยลงยาเก่าบ่อยู่แล้วนะครับ เจ้าของสวนนี่ปวดหัวแล้วครับ เจอปัญหาแบบนี้นะครับ นะครับ เนี่ย แม่นเบิดนะครับ ยาเก่าบ่อยู่แล้วนะครับเพีย ลูกเล็กลูกน้อยเนี่ยมันหลุดไปเบิดเลยนะครับ ผม นี่เขาบ่ต้องเด็ดหลุดเลยนะครับบ่ทันได้ห่อเลยนี่ บ่ทันได้ห่อถุง บ่ทัน จะได้เก็บผลผลิตแล้วครับ ผม ปัญหาเพลี้ยลงนี่ก็ถือว่า ปัญหาใหญ่นะครับ ผม แต่ว่ามันก็มีวิธีแก้อยู่นะครับ มีวิธีแก้ไขอยู่นะครับ นี่แหละครับ ปัญหาและวิธี แก้ไขนะครับ ก็คือเราต้องเด็ดทิ่มไปก่อนนะครับ เด็ดทิ่มไปก่อนนะครับ ช่วงแรก เนี่ยแม่นเบิดแล้วครับเนี่ย คือเก็บไว้กะ เก็บไว้กะ เดี๋ยวมันก็โลนนะครับในวิธีเด็ดออก นะครับ เด็ดออกเป็นวิธี แก้ไข ที่ได้ผลคือกันนะครับ ผม เพื่อที่บ่ให้มันล่ามไปหาลูก ลูกที่เพลี้ยยังบ่เข้านะครับ ลูกที่เพลี้ยยังบ่ ได้ไปกินนะครับ ผม นี่จังสีนะครับ นี่ ที่เราต้องเด็ดออกหมดเลยนะครับ นี่ นี่เพลี้ยมันเริ่ม เริ่มจะเข้าลูกแล้วนะครับ เริ่มจะเข้าไปกินหมากให้มันครับ แป๊บเดียวก็รุดละเห็นไหมครับ มันกิน ดำๆในแม่นเบิดนะครับ ต้องใช้วิธีนี่แหละครับ ผมวิธีเด็ด ถิ่มเลยนะครับ เด็ดถิ่มเลยนะครับ อันใดที่ เพลี้ยเขาไปกินแล้วนะครับเราก็ใช้วิธีเด็ดถิ่มนะครับนี่ก็เป็นวิธี อีกวิธีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสิ บอกอีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีหนึ่งก็ วิธีหนึ่งก็ ใส่การขูด ต้นนะครับผม ขูดต้น ขูดเปลือกมันนะครับขูดเปลือกออกให้เบิดเลยนะครับผม ให้ เหลือเฉพาะไอ้ ซุ่มมันนั่น แกนในนะครับผมเปลือกขูดออกให้เบิด นะครับ เนี่ยเบิ้งพี่น้องเบิ้งมันกินจนนั่นเลยนะครับผมเนี่ย แมนเบิดนะครับที่มัน เพลี้ยกินนะครับผม ลูกงามๆนะครับเพลี้ยกินก็มีห้อยมีหยังเบิดนะครับ แบบนี้นะครับเนี่ย ดำๆนี่ก็แม่นนะครับ กินใบกินหมาก กินหน่วยนี่นะครับ เขาก็เด็ดถิ่มรถครับถ้าเจอ เขาก็เด็ดถิ่มเลยนะครับบ่ต้องจงไว้นะครับผม เด็ดถิ่ม ยัง งานบ่ครับผมเนี่ย เด็ดถิ่มเลยครับพี่น้อง เอ่อเมื่อกี้นี่เว้าไปถึงไสแล้วเนาะเมื่อกี้เนี่ยว่า ขูดลำต้นนะครับขูดต้นมัน ขูดต้นแล้วเขาก็ใส่น้ำมันกัดนะครับ ใส่น้ำมันกัดบ้านเฮาอย่างละครับ หรือบ่อย่างซั่นก็ใส่ยา ฉีดกันยุงนะครับฉีด พอขูดออก เปลือกออกจนหล่อนแล้วนะครับเขาก็ใส่ ยากันยุงนะพี่น้องเด้อ ที่เป็นสเปรย์นะครับผมฉีด พ่นเข้าไป นะครับ ตามลำต้นมันนะครับ วิธีฆ่าเพลี้ยอีกวิธีหนึ่งนะครับผม ก็ได้ผลขึ้นกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับลำดับในแม่นเบิดนะครับเพลี้ยขึ้นนะครับ นะครับวิธีอันนี้ก็คือมัน ยามันเอาไปอยู่แล้วนะครับ เขาก็ ต้องมาเด็ดถิ่ม เด็ดหมากถิ่มเลยนะครับ เด็ดหมาก เพื่อบ่ให้ มันล่ามไปหาลูกที่ ยังบ่ ท่านน่ะถือเพลี้ยกินนะครับผม เอาเด็ดถิ่ม นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ นี่แหละครับพี่น้องเบิ่งเอารถครับผม เพลี้ย เพลี้ยกินแบบนี้นี่ เด็ดทิมเด็ดทิมอย่างเดียวนะครับ เด็ดทิมอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ เด็ดทิมอย่างเดียวนะครับ ยาเก่าไปอยู่แล้วนะครับ ยาเขาบ่อยู่แล้วนะครับต้องวิธี ใส่วิธีนี้อย่างเดียวนะครับเด็ดถิ่มอย่างเดียว เพื่อบ่ให้ มันล่ามไปหลายกว่านี้นะครับผม